ริ่มเลย
สวัสดีค่ะ ย่าคนเดิมค่ะ ย่าขออนุญาตท่านนายกแพทองธารนะคะ ตอนนี้ท่านรู้สึกจะกังวลใจต่อการวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อต่างๆ โดยเฉพาะนักข่าวที่มีชื่อว่าคุณอัญชลีไพรีรักษ์นะคะ คุณอัญชลีนี้จะเล่นข่าวแต่ว่าโอ้โห นายกของเรานี่แต่งตัว ไม่ว่าลูกไม้ไม่ว่าเป็นเอวหรือว่าแบบเสื้ออะไรต่างๆนี่มันฟูฟ่องเหลือเกิน แล้วก็มันรุ่มร่าม มันดูไม่ดี แล้วคุณอัญชลีไพรีรักษ์นี่ก็บอกว่า นี่ท่านนายกไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ท่านนายกถ้าเป็นคนธรรมดานั้นไม่มีใครเขาวิพากษ์วิจารณ์ แต่นี่ท่านเป็นผู้นำของประเทศ การแต่งตัวนี้เวลาไปงานต่างๆมันไม่เหมาะสม ไม่ว่าสีสัน ไม่ว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าก็ตาม แต่ท่านนายกขา ย่าจะให้กำลังใจท่านนายก ท่านนายกนี่มีใบหน้าที่สวยอยู่แล้ว เวลาท่านยิ้มออกมานี่ ดาราบางคนยังสู้ไม่ได้เลยนะคะ ท่านจงมั่นใจในสไตล์การแต่งกายของท่าน เพราะอะไรคะ เพราะว่าแบบของท่านนั้นก็ไม่โป๊จะมีระบายฟูฟ่อง ก็เป็นเอกลักษณ์ของท่าน ท่านอย่าไปกลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าท่านไปงาน ท่านมั่นใจในเสื้อผ้าแบบไหน อย่างไร ท่านอาจจะพูด เวลาไปเจอกับนักข่าวทักทายกับนักข่าว ตรงนี้เป็นยังไงคะ เสื้อผ้าตรงระบายนี้ชอบไหมคะ หรือว่าพูดว่าสีสันเป็นยังไงคะ นี่แต่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะ ได้เลือกสรรเป็นอย่างดี เป็นเอกลักษณ์ ท่านพูดไปเลย และมีความเชื่อมั่น ย่าให้กำลังใจ ถ้าไม่โป๊ ถ้าดูดีในรูปแบบของเรา แฟชั่นจะตามมา เพราะกำเนิดของแฟชั่นต่างๆ ก็มาจากผู้ที่มีความเชื่อมั่น แล้วถ้ามีคนแต่งตามก็ถือว่าเป็นแบบที่ผ่านการกลั่นกรองของแฟชั่นมาแล้ว เพราะฉะนั้นจงมั่นใจ ย่าขอให้กำลังใจ ครั้งหนึ่งย่าเคยเห็นท่านหนึ่ง มีกระเป๋าที่ถือมา แต่กระเป๋านั้นเป็นแบรนด์เนม เป็นคล้ายๆกับแก้วแชมเปญ ท่านถือมาอย่างมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ท่านก็แกว่ง ท่านหันไปดูนักข่าว แล้วว่าใครจะเห็นกระเป๋าใบนั้นบ้าง มันเหมือนกับถ้วยแชมเปญ แล้วก็ท่านแกล้งทำเป็นยกดื่ม นี่คือความขี้เล่นของท่าน แต่ว่ากระเป๋าใบนั้นเป็นรูปแก้วที่มีก้านสูงๆนั่นแหละ มัน เป็นความแปลกใหม่นำแฟชั่นคนอื่นเขาไม่ค่อยได้ใช้กันท่านจงมั่นใจนะคะ อย่างอื่นนั้นยากขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกค่ะสวัสดีค่ะ